ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว DX Revice Driver นั่นเองนะครับผมเป็นเข็มขัดเส้นใหม่ของในเรื่องซีรีส์ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะรอคอยมากๆ แล้วก็ชื่นชอบอะไรมันหลาย ๆ อย่างนะไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์แล้วก็ลูกเล่นของเจ้าตัวเข็มขัดนะครับไอ้เจ้าตัว DX ชิ้นนี้เนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมรอคอยมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน jaytoy เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่า Shopee ก็ได้ด้วยทั้ง 2 ทางเลยนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับผมอันนี้ผมจะไปไวหน่อยนะตัวกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นตัวของ Revice กับ Vice นะครับผมแล้วก็ตัว DX นะฮะแล้วก็ขวาล่างเนี่ยจะเป็นโลโก้ฉลองครบรอบ 50 ปีนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนด้านหลังนะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับลูกเล่นต่างๆนะครับของเจ้าตัว DX Revice Driver นะครับพร้อมกับมีการโฆษณาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวของ Megalodon Vistamp แล้วก็ตัวของ Eagle Vistamp นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราจะได้มาภายในกล่องนี้นั่นเองนะครับซึ่งความจริงมันมีเป็นสายเข็มขัดนะครับผมกับที่ล็อกหลังมาด้วยนะฮะแต่ขออนุญาตข้ามไปเลยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ detail รายละเอียดกันก่อนนะครับผมก็มาดูกันที่ Vistamp นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือ Rex Vistamp นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นร่างหลักของ Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับผมก็ลักษณะของมันเนี่ยตามชื่อมันเลยก็คือตาปั๊มอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว T-Rex นะครับผมแล้วก็ background ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหน้าของ Revice นั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็รูลำโพงนะครับจะอยู่ซ้ายขวาด้านหลังตรงนี้เลยนะครับรูเซนเซอร์นะครับผมก็ที่เดิมนะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นตาปั๊มนะซึ่งเป็นรูปไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมก็ข้างบนนะครับที่เอาไว้กดปุ่มเล่นเสียงนั่นเองนะครับผมในส่วนของสีก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสีฟ้าเนี่ยจะมีการเล่นเป็นลายหินอ่อนด้วยในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับโดยรอบเลยนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนต่อมานะครับผมก็จะมาดูกันในส่วนของ DX Revice Driver นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความรู้สึกแรกที่ผมจับก่อนละกันนะครับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเล็กนะถ้าเทียบกับปีของ Saber หรือว่า Zero-one นะครับปีนี้เนี่ยค่อนข้างเล็กและบางมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เห็นไหมว่ามันจะมีความบางมากๆเลยแต่ว่ามันจะมีความใหญ่ในบริเวณตรงนี้อยู่นะเพราะว่ามันเอาไว้ใช้ Vistamp เนี่ยมาปั๊มนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดเป็นลวดลายของมันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองด้านตรงแบบนี้เนี่ยจะเป็นเลข 5 กับ 0 ก็คือ 50 นั่นเองนะครับเพราะว่าปีของ Revice เนี่ยมันเป็นปีที่เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของ Kamen Rider พอดีนะครับผมก็มีการใส่กิมมิคมาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะเป็น part clear ใสทั้งตัวของ DX เลยนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นสีฟ้าประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมเปิดสวิตช์ไว้อยู่นะเรามาลองเปิดสวิตช์กันดูนะครับ ก็จะแสดงผลแค่ LED นะครับผมจะไม่มีเสียงนะสำหรับตัว DX Revice Driver นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเสียงของตัว Vistamp กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเสียง Vistamp ของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเฮนชินกับตัว DX Revice Driver กันเลยดีกว่าครับผม ชอบมากนะครับผมชอบเหลือเกินนะ DX ชิ้นนี้เนี่ยมันช่างเท่อะไรอย่างนี้นะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยเสียงผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะสำหรับตัวของ Revice นะครับผมโดยเฉพาะร่างแรกของมันนี่แหละนะครับเห็นไหมว่าพอเวลาเราปั๊มลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลายตามไอ้ใต้ Vistamp ของเจ้าตัว Rex Vistamp เลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้าตาเวลาเราแปลงร่างเสร็จแล้วนะครับก็ลูกเล่นต่อมาก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมอีก2อย่างนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าไม่ตายแล้วก็รีมิกซ์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นการรีมิกซ์ให้ดูก่อนนะครับซึ่งเวลาเราโยกคันโยกไปเนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์ในพื้นที่ตรงนี้ที่เราปั๊มลงไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคอยดูนะ ก็เสียงนี้นะครับผมก็จะเป็นเสียงรีมิกซ์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการรวมร่างระหว่างตัว Revice กับ Vice นั่นเองนะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรวมร่างกันเป็นไดโนเสาร์นั่นเองก็คือตามตัว Vistamp ของเจ้าตัวนี้เลยนั่นเองนะครับลูกเล่นสุดท้ายนะครับผมก็คือท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาลองเล่นดูนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกเล่นของเจ้าตัว DX Revice Driver นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงท้ายของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว DX Revice Driver นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผมชอบนะสำหรับ DX ชิ้นนี้นะครับผมก็ถ้าเทียบกับซีรีส์ก่อนหน้านี้อย่าง Saber เนี่ยไอซีรีส์นั้นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงที่ว่าดาบมันผิดสเกลนะถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบ1ต่อ1ก็ตามนะครับแล้วก็บวกกับเสียงที่แม่งพูดมากเหลือเกินนะครับผมแต่พอมาเป็นปีของ Revice แล้วเนี่ยมันทำให้เสียงเนี่ยถูกตัดให้มันสั้นลงแล้วก็ดูกระชับขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแล้วก็ลูกเล่นที่ผมคิดว่ามาสนุกมากๆเลยก็คือการเอาพวก Vistamp เนี่ยมาปั๊มกับตัวเข็มขัดนั่นเองนะก็เป็นลูกเล่นที่ สนุกสนานมากๆเลยนะครับแต่ข้อเสียหลักๆของมันเลยก็คือตัวเข็มขัดนะฮะที่อาจจะไม่ได้มีเสียงนะครับผมมีแต่ LED อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมก็โดยรวมจะมีประมาณนี้นะสำหรับ DX ชิ้นนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน jaytoy เลยนะครับผมก็มีทั้งทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Shopee เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ละกันนะครับผมยังไงฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ